สวัสดีครับ กาลาดแพนครับ วันนี้พามาอัปเดตไม้ที่โรงเรือนนะครับผมหลังจากผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆมาดูวิวัฒนาการของต้นไม้ผมบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาดูนี่ เริ่มจากเจ้าฟาโลนี่ดูหน้ากากเห็นไหมครับชัดเจนไหมนี่เจ้าฟาโลนะครับ เริ่มไหลเริ่มออกแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ นี่พวกตัวไหลเนี่ยออกต้นที่หนึ่งนี่มีลูกเขาอยู่นี่เห็นไหมครับ นี่ลูกเขานะครับ มาดูต้นที่สองต้นที่สองนะครับ นี่ก็ชัดเจนเห็นไหมครับ ต้นที่สองนี่ไหลเต็มเลยดู นี่หนึ่ง สองนี่กำลังขึ้นมานี่เห็นไหมครับกำลังแทงเบียดกันขึ้นมาเลยสองนี่มีตรงไหนอีกนะต้นนี้อ่ะต้นนี้น่าจะมีแค่สองครับสามเรานี่ต้นนี้ค่อนข้างแน่น ค่อนข้างแน่นครับ หน้าใหญ่ ชัดคมเลยนะครับ ฟอร์มแน่นมีกี่ใบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบโอ้โหค้ำคอ ดูค้ำคอยกมันขึ้นนี่อ๋อยกก่อนโอ้มันติดไม้ค้ำไม่ได้ดูไม่ได้แลกันเลย เตรียมยกขึ้นปั๊บแล้วนี่มาดูไหลด้านล่างครับ หนึ่งไหลสองไหล นี่ขึ้นต้นแล้วสาม นี่สี่โอ้เยอะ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 ไปดูต้นต่อไปครับโอ้ตรงนี้นี่ห้าตรงนี้มีห้านะครับ นี่ผมนี่ห้ามาดูต้นต่อไปต้นต่อไปนี่ถ้าเห็นหน้าก็จะรู้กันเลย ไว้ลาวานะครับผมไว้ลาวานี้ มีลูกหนึ่งสองโดนขุดไปแล้วลูกต้นที่หนึ่งด้านหลังนี้สองนะครับโดนขุดไปแล้วสองต้นด้วยนะต้นเนี้ย โดนขุดลูกไปแล้วสองต้นอ่ะไปต่อไปอยู่สูงมาก หลายใบอันนี้มีไหลหนึ่งไหล นะครับไหลหนึ่งนี่ไหลที่สอง ตรงนี้ไหลที่สองไปแล้ว ต่อไปอันนี้จะเป็นไม้ที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนี่ ไฮโลเบนะครับ หน้าเขาจะยับยับแบบนี้แต่พอดีมันอยู่ในร่มปกติแล้วถ้าออกแดดเนี่ยมันจะเขียวเขียวเงาเงาแล้วหน้าจะยับยับแบบเนี้ยสวยมากครับไฮโลเบ ไฮโลเบนี่ไฮโลเบมีลูกหนึ่งไฮโลเบนี่ลูกใหญ่มาก ไฮโลเบลูกเขาเห็นไหมครับใหญ่มากให้ลูกเป็นไหลนะครับ ต่อมาเป็นอันนี้ Hawaiian Punch ครับรู้จักกันดีก้านแดงเห็นไหม ก้านแดงท้องใบจะแดงแล้วก็ใบแหลมนี่เห็นไหมครับ ใบจะแหลมนี่อันนี้ Hawaiian ต่อไปไปดูต้นนี้กันดีกว่านี่ พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งเลยครับ นี่ colocasia โมจิโต้นะครับผมโมจิโต้เลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับเนี่ยโมจิโต้เดี๋ยวมาดูลูกเพียวกันครับ นี่ หนึ่งต้น ก็ใหญ่อยู่นะเดี๋ยวตลับเมตรแป๊บหนึ่งเห็นไหม ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ลูกเขาต้นแรกเขาเลยนะเนี่ย24 เซนยังไม่แคะนะครับ1 2 3นี่อีกเห็นไหม4กำลังกลางใบ โมจิโต้เรามี4ลูก ต่อมาเล่นนี่อันนี้ โอ้ยสไลด์ นี่อันนี้ตอนต้นเนี้ยผมยังไม่แน่ใจว่าสไลด์หรือว่า G-string นะครับเนี่ย หน้าเขาจะเป็นแบบนี้โดนขุดลูกไปแล้ว3ครับเหลือลูกไว้อีก1เพิ่งแทงมาใหม่เห็นไหม2เนี่ยนี้มันทิ้งใบโดนลูกเหลือ1 2เพราะขุดไปแล้ว3ต่อมาเป็นอันนี้อโลฮาครับอโลฮานี้ขายเหมายกกอไปแล้วเดี๋ยวเขาจะมาเอานัดมาเอาวันนี้ใช่อันนี้อโลฮา ต่อไปนี่ Black Sapphire แหว่งเลย Black Sapphire ไม้หายากนะครับแล้วก็สวยด้วยถ้าใบเต็มเขาจะเป็นอย่างนี้นี่ก็โดนหนอนเหมือนกันครับตอนแรกเลี้ยงไว้ข้างนอกแล้วเพิ่งย้ายลงเรือนดูดิ หนอนกินเรียบเลยแต่ผมยังไม่ได้ตัดใบนะรอฟอร์มก่อนออกมานี่โมจิโต้เป็นไงใบใหญ่ไหมให้ดู หน้าใบครับโมจิโต้ หน้าใบนี่55 เซนได้นะเนี่ยโมจิโต้ใหญ่มากนี่ ใบนี้ยิ่งใหญ่อ่ะใบนี้นี่เห็นไหมดำสวย เข้มมากครับโมจิโต้ดูลูกเขา โมจิโต้เดี๋ยวแป๊บนึงให้ดูลูก นี่ก็ลูกใหญ่สุดเลยครับโมจิโต้ ลูกใหญ่สุด40 เซนน่ะเนี่ยมีลูก 1 2 3 4มีข้างหลังตรงนี้อีก ต้นน้อย5นี่ก็ลูก5ครับ ต่อมามาอัปเดตกันดูนี่ LPO มิลกี้นะครับผมมิลกี้อันนี้จะเป็นมิลกี้ใบกลม นี่ให้ดูใบนี้มิลกี้ใบกลมหน้าตาเขาจะสวยๆแบบนี้มาดูลูกครับ มิลกี้เพิ่งมีลูกแค่2ครับเลี้ยงมาได้ประมาณเดือนกว่าๆเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับไม่เดือนกว่าดี2 เดือนอ่ะครับนี่ลูกต้นแรกของเขาสูงมากเนี่ยใบสวยไหม นี่ใบกระจายสวยเลยอันนี้ต้นแรกเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู ความสูงว้าว45 50อะความสูงอะครับ มาเนี่ยความสูง50แต่มาดูนี่ลุ้นอยู่ลูกเอ้ยไอหมวยไอหมวยจะรอดไม่รอดดู ขาวโพลนไปเลยไอหมวยน้อยดูนะครับขาวมากขาวอันนี้ใบแรกอันนี้ใบสองใบสองมีติดแถบเขียวข้างบนอยู่เนี่ยผมก็ลุ้นอยู่นะให้มันรอดเถอะหมวยน้อยหมวยน้อย ต่อไปมาดูนี่ อควาติลิสนะครับผมบอนไทยบอนไทยเชื้อสายเชื้อชาติไทยเลยครับผมนี่อควาติลิสพิงค์อันดามันเนี่ยให้ดูหน้าใบที่สวยๆให้ดูใบนี้สวยไหม นี่ใบนี้เป็นใบแรกนะครับ เลี้ยงมาตั้งแต่ baby เลยนะครับผ่านมาประมาณ เดือนกว่าๆเนี่ยโตเร็วมากครับเดือนกว่ามี1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบใบที่6กำลังจะงอกจริงๆมี7นะผมตัดออกไปใบหนึ่งเนี่ยใบที่6กำลังจะงอกแล้วก็มาดูพี่ใหญ่เบิ้มของสวนเราครับนี่ เทียบความสูงกัน สูงถ้าเทียบกับบ่อก็ได้อะ นี่ก็เท่าเอวแล้วอ่ะ ก็น่าจะประมาณ150อะนะนี่ให้ดูเจ้าไวลาวา ต้นนี้ต้นแม่พันธุ์เลยนะครับแคะลูกไปแล้ว ประมาณ6ตัวนี้นะลูกมัน6เหลือนี่ยังไม่ได้เอาออกเพราะวันนั้นเอาออกไปค่อนข้างเยอะเราก็เหลือไว้มากเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวแม่ จะโทรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหลือไว้เท่านี้ป่ะเดี๋ยววันนี้เราพามาดูกัน วันนี้พามาดูกันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆครับเนี่ยให้ดูบรรยากาศโรงเรือนกำลังขยายไปนะครับขยายออกไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยว ผมมาตอนทำโรงเรือนด้านนอกเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีครับวันนี้ เดี๋ยวก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง Chat Stock หรือว่าเพจ ในเพจต้นไม้ของเราก็คือจะชื่อว่ากาลาดแพนนั่นด้วยนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ